ครับ สวัสดีครับทุกท่านนี่ ให้ดูบรรยากาศ นานะครับ ข้างหลังเลยและจอข้างบนนะครับ นี่มีน้ำ ทุ่งทาวุ้งมีน้ำทำนานะครับ หนึ่งนาทีมีความสุขกับนิรันดร์ปิ่นทองนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการทำนาชาวนาทุกๆท่านนะครับ ในทุ่งทาวุ้งเลยนี่เลย นะครับ นี่น้ำเต็มคลองดัดคลองจนมาทานดัดคลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่เลยน้ำไหลสะดวกมาก นะครับ เราก็ ดีใจเห็นชาวชาวนาได้มี นาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเห็นรั้วนั่นสวนอินทผลัมจันทร์ประสิทธิ์นะครับ เมื่อวานนี้เอาไปให้ที่บ้านอร่อยมาก นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามกัน นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ แห่งความสุขสุขที่ได้ทำนา นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดี พรุ่งนี้วันศุกร์นะครับ เดี๋ยวก็ศุกร์นะครับ ขอบคุณครับ